สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวยูโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับไปที่คู่ของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับ ฟลาเมงโก้ครับโดยทางด้าน บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม C นะครับ ขณะที่ทางด้านฟลาเมงโก้เนี่ยเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม D นะครับทั้งคู่ มาเจอกันนะครับโดยนัดสุดท้ายของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างจะผ่อนเกมนะครับโดยทางด้าน บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย แพ้ ให้กับทางด้านเบนฟิก้า ขณะที่ทางด้านของฟลาเมงโก้เองเนี่ยเกมสุดท้ายเองก็ทำได้แค่เสมอทำให้ทั้งคู่เนี่ย มาเจอกันในเกมนี้นะครับโดยสภาพทีมของทั้งคู่นัดนี้คงไม่เหมือนกับ นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนัดนี้คงจัดหนักจัดเต็มนะครับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ย เกมรุกคงหวังพึ่ง แฮร์รี่เคนครับ แล้วก็มีพวกไมเคิลโอลิเซ่ จามาลมูเซียล่านะครับแชฟนาบี ขณะที่ทางด้านของ ฟลาเมงโกเองก็ต้องจัดชุดใหญ่ ลงเล่นนะครับโดยมีพวกบูโน่เฮนริกนะครับหลุยอาราโฮนะครับซึ่งผมยังดูว่าบาเยิร์นมิวนิกยังแข็งแกร่งกว่านัดนี้จัดหนักจัดเต็มเนี่ยผมว่ายังน่าจะชนะได้คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ บาเยิร์นมิวนิกครับ